กลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกออนไลน์ครับหลังมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะครับบังมัดคลองตันหรือว่านายวันชัยมะอินหรือว่าบังมัดคลองตันผู้กว้างขวางชื่อดังอดีตนักโทษอุกฉกรรจ์ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันซึ่งในเหตุการณ์นี้ครับมีนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลรวมอยู่ด้วยพร้อมข้อความระบุว่าไอ้สันมึงมันก็แค่คนเตี้ยๆคนหนึ่งรังแกเขาไปทั่วมึงต้องเจอกับกูเด็กสลัมเอกมัยสามสิบมึงรีบไปแจ้งความนะว่ากูตบหน้ามึงฮ่าฮ่าฮ่า โดยในคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวจะเห็นได้นะครับว่าจังหวะนั้นมีชายฉกรรจ์ใส่เสื้อสีน้ำเงินพยายามจะล้วงมือควักบางอย่างออกมาจากกระเป๋าก่อนที่จะมีคนห้ามเอาไว้ซึ่งภายหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปครับทีมข่าวของช่องแปดก็ได้มีการสอบถามไปยังบังมัดคลองเตยแต่บังมัดไม่รับสายทราบว่าตื่นช่วงบ่ายและก็มีการโทรไปสอบถามทางด้านของคุณสันธนะประยูรรัตน์มีคนรับสายแทนบอกว่าคุณสันธนะเข้าเยี่ยมโกธรที่เรือนจำอยู่ตอนนี้ส่วนเหตุเมื่อคืนเรื่องเล็กน้อยไม่เจ็บอะไรมากรอให้ท่านออกมาจากเยี่ยมแล้วมาตอบเองพิกัดทองหล่อสิบสามไม่ตอบว่าไปที่นั่นทำไมและไม่ได้มีการแจ้งความใดๆขณะที่แหล่งข่าวเชื่อถือได้นะครับเปิดเผยกับทีมข่าวช่องแปดแหละครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทราบว่าเป็นการไปเก็บเงินรายเดือนค่าคุ้มครองจุดนั้นคือพิกัดทองหล่อสิบสามบังมัดเป็นเจ้าถิ่นสันธนะเข้ามาแต่เจ้าถิ่นไม่ยอมจึงตบหน้าไปแล้วเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้น